ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแนนซี่ เพโลซีเปิดเผยว่าสภาคองเกรสจะตั้งคณะกรรมาธิการอิสระชุดใหม่
He even hedged all that. Remember when he talked about
ซึ่งจะ ปฏิบัติหน้าที่ คล้ายกับคณะกรรมาธิการสอบสวนเหตุ
when he talked about incitement?
วินาศกรรมสิบเอ็ดกันยายน
He said in, in that Senate today
เพื่อสอบสวนเหตุจลาจลบุก
was a cowardly group of Republicans
อาคารรัฐสภา เมื่อ หก มกราคม ยังผลให้มีผู้เสียชีวิต ห้า รายนะคะ นางเพโลซีกล่าวว่าคณะกรรมาธิการใหม่นี้จะสืบสวนและรายงานข้อเท็จจริง และสาเหตุที่เกี่ยวเนื่องกับการโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายภายในประเทศรวมทั้งส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแทรกแซงกระบวนการถ่ายโอนอำนาจโดยสันติค่ะ ภายหลังจากที่วุฒิสภาสหรัฐมีมติว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่มีความผิดในข้อหาเป็นผู้ยุยงปลุกปั่นกลุ่มผู้สนับสนุนให้ก่อเหตุจลาจล และไม่ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สมาชิกรัฐสภาจากสองพรรคใหญ่ออกมาสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการอิสระเพื่อตรวจสอบเหตุจลาจลครั้งนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
People died. People were brutally injured. President Trump's actions endangered every single member of Congress.
ขณะเดียวกันรัฐสภาสหรัฐได้เริ่มวางแผนกระบวนการสอบสวนในประเด็นเหตุจลาจลบ้างแล้ว โดยคณะกรรมาธิการด้านกฎข้อบังคับวุฒิสภา
We will have a conference next week.
ได้กำหนดการไต่สวน
We won't air it to the public.
กรณีดังกล่าวช่วงปลายเดือนนี้
We will answer the questions everybody has.
ส่วนประธาน สภาล่างได้ขอให้พล โท รัสเซลออนโน
This is the same leadership team.
เร นายทหารกองทัพสหรัฐที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนำทีมตรวจสอบขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยของอาคารรัฐสภาในทันทีทั้งนี้การตั้งคณะกรรมาธิการชุดใหม่ที่จะปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกับชุดที่ทำการสอบสวนเหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายนปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง ได้นั้น จะต้องมีการผ่านกฎหมายใหม่ออกมาเพื่อแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับการสืบสวนที่สูงขึ้น และครอบคลุมรายละเอียดทุกอย่างได้กว้างขึ้นนะคะ แต่บางส่วนมองว่าการตั้งคณะกรรมาธิการใหม่นี้อาจจะเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เสียงในสภาระหว่างสมาชิกพรรคใหญ่ทั้งสองแตกคอกันมากขึ้นหรือไม่และอาจกลายเป็นประเด็นที่กลบ ความสำคัญของวาระด้านนิติบัญญัติของประธานาธิบดีโจไบเดนก็เป็นได้
All these cowardly senators who couldn't face up to what the president did and what was at stake.
ค่ะ